ครับ สวัสดีครับ ผม Next จากเว็บไซต์ BeyondDrive นะครับ วันนี้ผมจะมายลโฉม Yaris รุ่นปรับปรุงใหม่กันครับ และนี่ก็คือ Toyota Yaris รุ่นปรับปรุงใหม่ล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่นะครับ เรามาดูดีไซน์ใกล้ๆกันนะครับ อันนี้คือรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ในส่วนนี้ไฟตัดหมอกนะครับ นี่ เปลี่ยนดีไซน์ตรงนี้ใหม่นะครับ กระจังหน้า เป็นสีดำเงานะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีดำเงา ตรงนี้เป็นสีเงินนะครับ ไฟเลี้ยวเป็น ออยู่ในตำแหน่งเดิม เป็นหลอดไฟ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ตรงนี้ก็ยังคงเป็นไฟ Daytime Running Light เหมือนเดิมนะครับ มาพร้อมกับล้อดีไซน์ใหม่ ล้อ two-tone ปัดเงานะครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำ ไฟเลี้ยวนะครับ หลังคาสีดำนี่หลายคนน่าจะชอบหลังคาสีดำนะครับ Eco Sticker ก็ยังคงอัตราสิ้นเปลืองเหมือนเดิมนะครับ คือ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และนี่ก็คือสีขาวยอดนิยมนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันอยู่แล้ว เรามาดูในส่วนของสเกิร์ตนะครับ นี่ สเกิร์ตด้านหลังดีไซน์ใหม่นะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ต้องตกแต่งเพิ่มแล้วนะครับ นี่สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์หลังนะครับ เสาอากาศปลาฉลาม ไฟท้ายยังคงเหมือนเดิม เรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับนี่ อันนี้เป็นเบาะหนังแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับ สวยงาม มีที่วางแขนนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยก็เช่นกันนะครับ หุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงิน ประตูเปิดได้กว้างนะครับ เข้าออกได้สะดวก และนี่คือด้านหลังนะครับ ห้องโดยสาร ก็ถือว่ากว้างนะครับ นั่งสบาย ตรงนี้ไม่สามารถที่จะเอาลงเป็นที่วางแขนได้นะครับ เลครูมถือว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย โดยรวมถือว่าน่าใช้นะครับ ปรับปรุงใหม่ และนี่ก็คือ Yaris รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับ สำหรับใครที่ชอบชุดแต่งนะครับ ก็สามารถซื้อชุดแต่ง X-URBAN เพิ่มเติมได้นะได้นะครับ Yaris ปรับปรุงใหม่ เรามาดูกันต่อนะครับที่ Yaris ใส่ชุดแต่ง X-URBAN นะครับ นี่ครับชุดแต่ง X-URBAN ได้อารมณ์ความเป็น Sport Crossover นะครับ สเกิร์ตหน้าถือว่าสวยงามมากครับ นี่เลย ตัวรถจะถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับนี่ ด้านข้างถูกตกแต่งให้เป็นสไตล์ crossover นะครับคล้ายๆกับเป็นการต่อยอด Yaris Cross ที่เคยทำตลาดก่อนหน้านี้นะครับนี่ หลังคาสีดำนะครับกับตัวรถสีแดงสวยงามมาดูภายในกันบ้างครับ จากเดิม Yaris รุ่นปรับปรุงใหม่นะครับจะเป็น เดินด้ายสีน้ำเงินนะครับแต่ พอเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเบาะหนังนะครับสีเทาน้ำตาลนะครับแล้วก็ เดินด้าย แบบนี้นะครับ รวมถึงพวงมาลัยเช่นกันนะครับนี่เล่นสีทูโทนเช่นเดียวกับเบาะ ชุดแต่ง X-URBAN สำหรับ Yaris เท่านั้นนะครับไม่มีใน เอ ที นะครับโดยที่ชุดแต่ง X-URBAN นี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันหก สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับ สี่หมื่นสี่พันหกร้อย บาทนะครับจ่ายเพิ่มเข้าไปแล้วก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้นะครับซึ่งชุดแต่งนะครับก็จะประกอบด้วยชุดสเกิร์ตหน้านะครับแล้วก็ชุดโช้คอัพนะครับแบบสปริง ยกสูงขึ้นทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ โดยยกสูงขึ้น สามสิบมิลลิเมตรนะครับ ล้ออัลลอยนะครับ แล้วก็ยางเนี่ยก็จะเป็น สิบหก นิ้วนะครับ พร้อมฝาครอบดุมล้อนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งซุ้มล้อด้วยครับ ตามนี้เลยครับ ชุดสเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งข้างประตูนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะฮะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตหลังที่เมื่อกี้ พาไปยลโฉมกันแล้วนะครับ แล้วก็มี สัญลักษณ์ X-URBAN สีดำๆท้ายรถนะครับ เรามาดูเพิ่มเติมนะครับจากโบรชัวร์นะครับว่ามีอะไรโดดเด่นบ้างนะครับใน Yaris ใหม่นะครับ ก็จะมีนี่ ช่องต่อ ยู เอส บี นะครับแบบ ชาร์จค่อนข้างเร็วนะครับ สองจุดหนึ่ง แอมป์นะครับที่ผู้โดยสารด้านหลังนะครับมี สอง ช่องเลยเอาไว้เสียบชาร์จมือถือนะครับกระจกมองหลังปรับแสงแบบอัตโนมัตินะครับนี่ที่ปัดน้ำฝนก็อัตโนมัตินะครับ ตัวจออ่า จอนี่รองรับทั้ง Android Auto และก็ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับอย่างที่บอกนะครับเป็น two-tone แบบนี้นะฮะ นี่เบาะหนังเป็น two-tone นะครับ แล้วก็เดินด้ายพิเศษนะครับเป็นรูปตัว X นี่ นะครับ ถุงลมนะครับเจ็ดตำแหน่ง นะครับแล้วก็มีนี่ เมื่อเป็นระบบเตือนนะครับเมื่อออกนอกเลนนะฮะแล้วก็ ระบบความปลอดภัยก่อนการชนนะครับมีการเตือน นะครับ โดยรวมถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับ Toyota Yaris ที่ใส่ชุดแต่ง X-URBAN นะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ชอบชุดแต่ง X-URBAN ก็สามารถเลือกเป็น Yaris ตัวปรับปรุงใหม่แบบนี้นะครับคันสีขาวที่เห็นอยู่ก็ได้นะครับ เรามาดูกันเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Yaris นะครับซึ่งใส่ชุดแต่ง Flash ทู Package นะครับ นี่ดีไซน์ด้านหน้า มีแถบสีแดงสปอร์ตนะครับ สเกิร์ตหน้านะครับถือว่าสปอร์ตเท่เร้าใจมากครับ แล้วก็สเกิร์ตข้างพร้อมสติ๊กเกอร์นะครับ กระจกมองข้างสีดำ หลังคาสีดำ ล้ออลลอย two-tone ดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็สเกิร์ตหลังนะครับนี่ สปอยเลอร์หลังสีขาวนะครับสำหรับ Yaris และนี่ก็คือชุดแต่ง Flash ทู Package นะครับ ผ่อนเพิ่มเพียงเดือนละ สองร้อยยี่สิบแปด บาทครับ ต่อมานะครับเรามาดูในชุดแต่ง Flash ทู Package ของ เอ ที กันบ้างนะครับ นี่ ครับ สเกิร์ตหน้าก็ยังดีไซน์เดิมนะครับ เหมือนเดิมเหมือนกับ Yaris เลยนะฮะ มีสเกิร์ตข้าง แล้วก็สติกเกอร์ นี่ครับ มีสปอยเลอร์หลังนะครับ คิ้ว แล้วก็สเกิร์ตหลัง ดีไซน์ถือว่าสวยลงตัวนะครับสำหรับชุดแต่ง Flash two Package นะครับสำหรับ เอ ที แล้วก็ Yaris นะครับ ด้านหน้าสวยสปอร์ตมากครับ